แนวทางดาวโจนส์สามรัฐประจำวันที่ หนึ่ง กันยายนนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่มก็ทักไลน์มานะฮะ แอท ไอ เอส ยู หนึ่งเก้าศูนย์สาม โอ หรือว่าลิงก์ใต้คลิปนะครับ ลิงก์ไลน์ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นครับ ผมมีคลิปเทคนิคการแทงหวยหุ้นสำหรับมือใหม่นะฮะ ลองเข้าไปศึกษากันดู เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ มีทั้งหมด สาม คลิป สาม อี พี นะฮะ เข้าไปดูให้ครบ ในทางวันนี้นะครับ มาเริ่มกันที่เยอรมันนะฮะ ผลเมื่อวานนะครับ ห้าศูนย์เก้าสองสอง เข้ารูดศูนย์บน เข้าบนสองนะฮะ สองเด้งเลย แนวทางวันนี้ครับ เด่นตัวแรกครับ ห้า ครับ ตัวเจาะนะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก แล้วก็ ห้าเก้า ครับ เอาขออภัยไม่ใช่ ห้าหก นะฮะ ห้าแปด ครับ เด่นอีกตัวนะครับ หก ตัวเจาะนะครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกแปด แล้วก็ หกเก้า ครับ รูดไปก่อนนะครับ ตัวเจาะแล้วแต่ชอบนะฮะ ไปเร็วๆนะครับ ใครจดไม่ทันก็กดหยุดแล้วจดให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วกด play ต่อ จะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ สำหรับคนที่ไม่ต้องการจด ต่อกันที่รัสเซียนะฮะ ผลเมื่อวานนะครับ เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดศูนย์ นะฮะ ใครรูดศูนย์เข้าสองเด้งเลย ใครเล่นตัวเจาะนะครับ เข้า เจ็ดศูนย์ ล่างฮะ ในเท้านี้ครับ เด่นตัวแรกนะฮะ หนึ่ง ตัวเจาะนะครับ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด แล้วก็ หนึ่งเก้า ครับ เด่นอีกตัวนะฮะ สอง เจาะครับ สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองแปด แล้วก็ สองเก้า ครับ มาต่อกันที่ดาวโจนส์ผลเมื่อวานนะครับ ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง เข้าเจาะ เจ็ดสาม ครับ ในเท้านี้ครับ เด่นตัวแรกนะฮะ สี่ เจาะนะครับ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่แปด แล้วก็ สี่เก้า เด่นอีกตัวครับ ห้า เจาะนะฮะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ห้าแปด แล้วก็ ห้าเก้า ครับ ต่อมาอังกฤษฮะ เด่นตัวแรกของอังกฤษวันนี้นะครับ เจ็ด เจาะนะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า เด่นอีกตัวนะครับ แปด เจาะนะฮะ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดหก แล้วก็ แปดเก้า ครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ตัวเลขเดียวกันกับอังกฤษนะฮะ ทั้งรูดและเจาะ ใช้ตัวเลขเดียวกันเลย ผมไม่เขียนซ้ำนะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ แนวทางที่ผมให้มีเข้าไม่หลุด ใครสนใจเข้ากลุ่มก็อย่าลืมนะครับ ทักไลน์มาที่ แอท ไอ เอส ยู หนึ่งเก้าศูนย์สาม โอ วางทุกหัวทุกหุ้นครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย สวัสดีครับ